ตกใจเลยค่ะ หรือว่าวันนี้จะถ่าย vlog ไปเที่ยวสวนจตุจักร เย้ ก็จะมาอ่านหนังสือกันนะคะ หลังจากที่เราตรากตรำอ่านหนังสือกันมาพอสมควร เราก็จะมาเติม energy ให้กับ ourselves ใช่ไหม
ใช่
อ้าวหวัดดี เฮ้ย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 ข้าวชั้นข้าวชั้น อันนี้นะจะเป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นกะเพรากะเพราลูกชิ้น น่าอีสเนาะ มันหนึ่งฟรีหนึ่งเราก็เลยจัดเลยเนาะ น่ากินมากอ้าวยังเลยกินแล้ว เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยให้8 เต็ม 10
8 เต็ม 10เลยเดี๋ยวฉันลองกิน กินแล้วอิ่มแล้ว อร่อยมากกะหรี่กะหรี่ <laughs> ผัดผงกะหรี่ปลาหมึก ให้9 เต็ม 10เลย อร่อยมาก อยากมีแฟน
ถ่ายรูปลง
เฮ้ยหัวเราะทำไม ไม่ใช่เรื่องน่าจะหัวเราะ
ใครหัวเราะ
มึงไง
ไม่มีค่ะ ลีได้ไม่มี
ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยๆเอื่อยๆอยู่ห้องมันฟุ้งซ่าน คิดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย Today is very happy นะ to see everything in Bangkok and now I'm stay in the Chatuchak Park to see the pond สระน้ำ and now I stay alone because she lay went to the restroom toilet นั่นแหละ Vlog คลิป vlog วันนี้นานๆที่จะได้ทำวันนี้ก็ปิดจบวันได้ดี บ๊ายบาย